สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำสรุปหนังสือเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์อย่างไร และอะไรกันที่หนังสือเล่มนี้ต้องการสื่อให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติ คุณจะต้องมีวิธีการคิดวิธีการทำอย่างไร แน่นอนค่ะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ bestseller กันเลยทีเดียว ที่เกี่ยวกับด้านการเงิน และใน อี พี แรกที่เตือนจะมาเล่าถึงเนี่ยก็คือว่าเวลาที่คุณปรารถนาเงินล้านหรือเศรษฐีคำเหล่านี้เราทุกคนนั้นสามารถเป็นได้ และในตัวอย่าง อี พี นี้ที่เตือนจะกล่าวถึงก็คือว่าตัวผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน แต่เขาก็จะต้องทึ่งกับการที่มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเข้ามาปรึกษากับเขา ซึ่งตอนนั้นผู้เขียนเองเนี่ยคือเดวิดบาร์กเนี่ยเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมในนิวยอร์กมาก และเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติมีหลักการสอนมากมายที่จะให้คุณได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมที่เราใช้จ่ายเงิน หรือเงินของคุณหายไปกับส่วนไหน หรือพิมพ์เขียวทางด้านการเงินของเศรษฐี วิธีการต่างๆ การออมเงินการลงทุนต่างๆ ที่เราหนึ่งคนนั้นจะต้องรู้ว่าเวลาที่เราจะต้องกลายเป็นเศรษฐีอัตโนมัติเงินล้านเนี่ยมันทำแบบไหน เตือนจะเข้าเรื่องเลยนะคะว่าตัวผู้เขียนเองเนี่ยเขาได้เล่าเรื่องว่าทำด้านการปรึกษาทางด้านการเกษียณอายุในเรื่องของตัวผู้เขียนเองเนี่ยเขาได้เล่าว่าเขามีเรื่องเล่าใน อี พี แรกว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยที่อายุราวๆประมาณห้าสิบสองปีเนี่ยเดินเข้ามาเพื่อที่จะมาปรึกษาในด้านของการวางแผนเกษียณเงิน ซึ่งตัวเขาเองก็ตกใจว่าเอ๊ะอายุเท่านี้คุณสามารถเกษียณได้คุณมีเงินสดเท่าไหร่มีสินทรัพย์เท่าไหร่ณตอนนั้นตัวผู้เขียนเองเนี่ยเขาก็ได้ถามสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการที่จะทำให้เงินนั้นพูดง่ายๆก็คือว่า ประสบการณ์ของตัวผู้เขียนเองเนี่ยได้พบกับเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติ ซึ่งตอนนั้นตัวผู้เขียนอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาก็ได้บรรยายในเรื่องของการลงทุน การศึกษาทางด้านการเงินต่างๆ ให้กับคน และวันหนึ่งเขาก็ประหลาดใจมาก เมื่อสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขาเดินเข้ามาเพื่อที่จะมาให้ขอคำปรึกษาในการที่เขาจะเกษียณอายุแล้วเขาต้องการที่จะมีการวางแผนทางด้านการเงิน แต่สิ่งที่เขาได้รับเป็นประสบการณ์ ที่เขาอยากถ่ายทอดให้เราได้รู้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าสองสามีภรรยาคู่นั้นเป็นคนที่สามารถเกษียณอายุได้ในอายุราวๆห้าสิบกว่าปี และแน่นอนค่ะว่าเขาทำแบบไหน ทำไมเขาถึงสามารถมีบ้านได้ถึงสองหลัง โดยที่ไม่มีหนี้สิน โดยที่ไม่ได้ติดบัตรเครดิตอะไร และยังมีเรืออีก แน่นอนค่ะว่า แน่นอนค่ะว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย เขาเข้ามาคุยกับในเรื่องของเดวิดว่าเขาต้องการเกษียณอายุ และสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือว่าเขาพาเขาอายุกันแค่ ห้าสิบสอง ปี แต่บางคนเนี่ยเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการเกษียณอายุเนี่ย แน่นอนค่ะว่า หกสิบ ขึ้น การที่สามีภรรยาคู่นี้จิมกับซูเนี่ยเขาเข้ามาปรึกษา วางแผนทางด้านการเงินเมื่อเขาต้องการเกษียณอายุ แต่สิ่งที่เขาได้รับก็คือว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้เป็นหนี้มีบ้านสองหลังที่ปลอดหนี้แล้ว แล้วก็มีรถส่งลูกๆเรียนจบ และมีเรือมีเงินเก็บและมีเงินเกษียณ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถเกษียณอายุได้ เขาได้รับมรดกอะไร และแน่นอนค่ะว่าตัวผู้เขียนเนี่ยเดวิดเองเขาก็ตกใจและเขาก็ได้ถามว่าคุณได้รับอะไรเป็นมรดกหรือเปล่า เขาก็หัวเราะนะคะ ตัวสามีภรรยาเขาก็บอกว่ามรดกที่เขาได้รับมันคือความรู้ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าความรู้ที่เขาพูดถึงก็คือว่า ตอนเป็นเด็กน่ะ สามีภรรยาคู่นี้ในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยพ่อแม่ของเขาได้สอนในเรื่องของการที่คุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาจะสามารถกลายเป็นเศรษฐีแบบอัตโนมัติได้ในอนาคต โดยการเริ่มให้เขาจ่ายให้กับตัวเองก่อนทุกๆครั้งจากเงินที่หามา หมายความว่าเขาแต่งงานกับสามีภรรยาคู่นี้ในระหว่างที่เขาอายุ ยี่สิบ กว่าปีเขาได้เริ่มต้นเร็ว อาจจะเป็นเขาเรียกว่าต้นทุนดี ในเรื่องของการที่เขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจการวางแผนทางด้านการเงิน และแน่นอนค่ะว่าเคล็ดลับของพวกเขานั้นง่ายมาก เขาบอกว่าเงินทุกเหรียญที่เขาหามาได้ เขาจะต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อน แต่คนส่วนใหญ่จะเลือกที่จะจ่ายหรือชำระให้กับคนอื่นก่อน พูดง่ายๆก็คือถ้ามีเงินเข้ามากับตัวเราเนี่ย เราจะจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าค่าต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆก่อน แต่สองสามีภรรยาคู่นี้ เขาได้เงินมาสิ่งแรกที่เขาทำก็คือว่าเขาจ่ายให้กับตัวเองก่อน จ่ายให้กับตัวเองแล้วมันจะอัตโนมัติได้อย่างไร ก็คือการที่เขานั้นได้นึกถึงและมีการวางแผนโดยการหักเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือน แต่เขาได้ลองหักเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเขาลองหักเงินจากเงินที่ใช้จ่ายมาแล้ว บางครั้งก็เริ่มวิธีการที่รู้สึกว่ามันทำให้ต้องทะเลาะกันในครอบครัวว่าเงินมันไม่พอหรือมีปากเสียงกัน เขาก็โทรไปถามแม่เขาว่าการหักเงินทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละเดือนเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่ามองเห็นเงินแล้วแล้วก็มีปัญหาในด้านของการออมเงิน และมันก็ออมเป็นไปได้ยาก วิธีการที่แม่เขาได้แนะนำให้สองสามีภรรยาคู่นี้ทำก็คือว่าให้เขาหักเงินแบบอัตโนมัติเข้ากับกองทุนของการเกษียณ และหักเข้าบัญชีที่คุณจะไม่สามารถเห็นเงินก้อนนั้นได้ เมื่อคุณไม่เห็นเงินก้อนนั้น คุณก็จะบริหารเงินเท่าที่เหลือ เท่าที่มีใช้จ่ายในเรื่องของการที่คุณจะบริหารเงินของตัวเอง ซึ่งฟังดูแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเงินเข้ามาคุณให้ธนาคารหักแบบอัตโนมัติเพื่อเก็บเข้าฝากประจำของคุณเลย เพื่อนำเงินนั้นมาลงทุน และสิ่งที่ทำให้เขาเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้ก็คือว่าการที่เขานั้นนำเงินที่เขาสามารถเก็บได้นั้น ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเพื่อที่จะไปซื้อบ้านหลังแรก บ้านหลังแรกของเขาก็คือบ้านที่เขานั้นสามารถผ่อนได้ด้วยระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี โดยการที่เขานั้นหักค่าใช้จ่ายรายได้ต่อเดือนนั้นเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะใช้จ่ายในการผ่อนบ้าน และสิ่งที่เขาทำต่อมาก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไร ไม่ว่าจะเป็นค่าบุหรี่ ซึ่งเดิมนั้นเขาเคยสูบบุหรี่ สองสามีภรรยาคู่นี้ เขาก็เลิกสูบบุหรี่และนำเงินค่าสูบบุหรี่นั้นมาเก็บเพื่อที่จะใช้ในการผ่อนบ้าน จนเขาสามารถที่จะมีรายได้ในการดาวน์บ้านอีกหนึ่งหลัง และทำให้คนเช่า นี่คือการบริหารเงินแบบเศรษฐีเงินอัตโนมัติ และแน่นอนค่ะว่าในเมื่อเขาภูมิใจในเรื่องของการที่ซื้อทุกอย่างด้วยเงินสด หมายความว่าเวลาที่เขาจะใช้จ่ายพฤติกรรมในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเขาจะต้องเป็นการใช้จ่ายที่มีความสุข แต่ซื้อทุกอย่างด้วยเงินสดไม่มีการผ่อน หรือพูดง่ายๆก็คือถ้ายังไม่มีเงินเขาก็ไม่ซื้อ เขาจะใช้ชีวิตให้มีความสุข และซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น และถ้าไม่มีเงินมากพอเขาก็จะไม่ซื้อ สิ่งที่ทำให้เขาสามารถเป็นเศรษฐีอัตโนมัติได้ระหว่างสองสามีภรรยาคู่นี้อย่างแรก นอกจากจะเก็บเงินแบบอัตโนมัติให้ธนาคารหัก โดยที่คุณไม่ต้องไปคิดถึงเงินจำนวนนั้น และก็สองก็คือตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็เร่งปลดหนี้ให้เร็วที่สุดในการผ่อนบ้าน และก็ไม่มีไม่สร้างหนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆนั่นเอง ก็คือสิ่งที่ผู้เขียนก็ถามสามีภรรยาคู่นี้ว่าคุณจะต้องใช้วินัยอย่างมากใช่ไหม เพราะหลายคนก็ไม่มีวินัยในการออมที่จะบังคับให้ตัวเองนั้นออมทุกเดือนหรือออมทุกวัน หรือออมทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเคล็ดลับสำคัญก็คือว่าเมื่อมีเงินเข้ามา คุณตัดสินใจหักเงินล้านอัตโนมัติทันที คุณก็จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าเวลาที่เราจะต้องใช้จ่ายเงิน หรือนึกถึงเงินจำนวนนั้นเลย ให้มันหักอัตโนมัติ ให้ธนาคารหักอัตโนมัติเพื่อเก็บไว้ เพื่อสร้างเงินล้านให้เรา นี่คือเคล็ดลับสำคัญ เขาจึงเขาจึงเริ่มเข้าใจว่าวิธีการที่สองสามีภรรยาคู่นี้สามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้ เพราะมีพฤติกรรมในการเก็บเงินแบบอัตโนมัติตั้งแต่แรก และนำเงินนั้นไปลงทุนในเรื่องของการซื้อบ้าน ซื้อสินทรัพย์ และมีพฤติกรรมไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ผ่อนอะไรต่างๆ จึงทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้สามารถปลดเกษียณอายุด้วยอายุเพียง ห้าสิบ กว่าปี และมีการวางแผนในระยะยาว และสิ่งที่เขาหักต่อเดือนนั้นเป็นเงินจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนเล็ก แต่มันสามารถออกดอกออกผลได้ในระยะเวลาที่ยาวและ สามสิบ ปีต่อมา สองสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ได้มีชีวิตที่สามารถปลดเกษียณได้ นั่นคือเรื่องเล่าที่ผู้เขียนเขาต้องการให้คุณได้เห็นว่า สองสามีภรรยาคู่นี้ เขาเริ่มที่จะหักเงินแบบอัตโนมัติจากรายรับที่คุณได้รับมา เมื่อคุณนำเงิน หรือพูดง่ายๆถ้าคุณได้อ่านหนังสือของ T. Harv Eker เขาก็ได้แบ่งเงินเป็นกระปุก แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆ เรียกง่ายๆก็คือจัดสรรปันส่วนเงินนั่นเองแล้วก็มาเข้าในเรื่องของพฤติกรรมในบทที่เขาได้กล่าวถึงเรื่อง Latte Factor นะคะ ก็คือลาเต้ก็คือกาแฟ เขาได้ยกตัวอย่างถึงชายคนหนึ่งที่เข้ามาขอคำปรึกษาในด้านของการวางแผนทางการเงินกับเขา ว่าเขาต้องการที่จะรู้ว่าพฤติกรรมในการใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ย ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำคุณใช้จ่ายเงินอย่างไร ให้คุณเล่าแค่สั้นๆชายคนหนึ่งก็ได้เล่าเรื่องว่าเขาตื่นขึ้นก่อนที่จะไปทำงานเขาดื่มกาแฟ จากนั้นผู้เขียนก็ถามว่าคุณดื่มกาแฟ กาแฟเองที่บ้านหรือคุณดื่มกาแฟที่ซื้อจากร้าน แน่นอนค่ะว่าเขาก็แวะซื้อที่ Starbucks และในราคาหนึ่งแก้วเนี่ยก่อนที่จะเดินไปทำงาน ซึ่งกาแฟที่เขาซื้อนั้นมีมูลค่าถึงสามเหรียญหรือสามดอลลาร์นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ซื้อขนมอีกหนึ่งชิ้นก็คือขนมเค้กมัฟฟินเนี่ยราคาหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ ก็คือเกือบสองดอลลาร์ รวมแล้วตอนเช้าเขายังไม่ถึงที่ทำงานเนี่ยเขาจ่ายไปแล้วห้าดอลลาร์ และคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยคำนวณให้เขาเห็นยังไม่ถึงเที่ยงในช่วงพักเบรกชายคนที่มาปรึกษาเขาก็ได้ซื้อน้ำผลไม้แล้วก็ได้ซื้อขนมรวมเบ็ดเสร็จแล้วก่อนที่จะถึงเที่ยงเนี่ยเขาทานของว่างและกาแฟหมดไปแล้วสิบเอ็ดดอลลาร์หรือประมาณถ้าสามสิบสามเหรียญเราก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเขาหมดไปแล้วแล้วเขาคำนวณส่วนต่างตรงนี้ให้ดูว่าการที่ชายคนนี้สามารถที่จะทำเงินจากการที่เขางดกาแฟหรือขนมตรงนี้เมื่อเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเขาสามารถนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนและสูญเสียเงินระหว่างที่เขาทานกาแฟตรงนี้เป็นถึงล้านล้านเหรียญกันเลยทีเดียวเขาคูณและคำนวณภาพออกมาให้เห็นว่าถ้าสิบปีข้างหน้ายังใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมในการดื่มและการใช้แบบนี้เป็นประจำเขาสามารถนำเงินไปลงทุนและสูญเสียมากกว่าเป็นล้านเหรียญกันเลยทีเดียวและนอกจากนี้ในอีกมุมมองหนึ่งสำหรับใครที่สูบบุหรี่บุหรี่วันละหนึ่งซอง หนึ่งซองต่อวันค่าบุหรี่เจ็ดเหรียญพูดง่ายๆก็คือประมาณร้อยหรือสองร้อยแล้วแต่หนึ่งคนแต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือค่าต่างๆที่เราใช้จ่ายโดยที่ไม่ระวังและแน่นอนค่ะนะว่าวิธีการที่เขาคำนวณให้เห็นต่อระยะปีหนึ่งปีห้าปีสิบปี จำนวนเงินที่สามารถเอาไปลงทุนได้เนี่ยมันเป็นมูลค่าเยอะมากๆ แล้วเขาก็ได้เน้นเน้นย้ำเลยนะคะว่าพฤติกรรมที่เราใช้ในแต่ละวันมันสามารถบ่งบอกได้เลยว่าเราจะเป็นเราจะสามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้ไหม และนี่ก็คือวิธีการที่เขาสามารถเจาะให้เราเห็นพฤติกรรมก่อน และแน่นอนค่ะว่าผู้เขียนต้องการให้เราทุกคนที่ได้อ่านหนังสือของเขาเนี่ยทำก็คือการเขียนรายรับรายจ่ายในแต่ละวันที่คุณทำ ซึ่งเตือนจะปักหมุดไว้ให้ให้ข้างล่างนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง หน้าตาก็คือว่าเป็นสิ่งที่คุณซื้อว่าคุณซื้ออะไรในแต่ละวันตั้งแต่เช้าเป็นวันที่เท่าไหร่ แล้วคุณจ่ายเท่าไหร่ แล้วช่องที่สามก็คือว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองหรือเปล่า แล้วคุณจะเห็นหน้าตาพฤติกรรมการใช้เงินของคุณว่ามันหมดไปกับอะไร และนี่ก็คือวิธีการเวิร์กช็อปง่ายๆที่เราจะเห็นว่าเราจะสามารถเป็นเศรษฐีอัตโนมัติได้ไหม เพียงพฤติกรรมที่เราสามารถมองเห็นตัวเองได้ และยังไม่รวมว่าณตอนนี้คำถามก็คือว่าให้เรากลับมาถามตัวเองว่าเงินเดือนหรือรายรับที่เราได้เข้ามา เราแบ่งให้ตัวเองก่อนบ้างหรือยัง เราจ่ายให้กับตัวเองเพื่อใช้ในการเกษียณอายุข้างหน้า เราจะเกษียณอายุเราจ่ายให้กับตัวเองบ้างเท่าไหร่ ซึ่งเตือนก็ขอยกตัวอย่างของเตือนเองนะคะ ซึ่งเตือนอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ และแน่นอนค่ะว่าประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเขาก็มีการเกษียณอายุ และเตือนเองก็ได้มีการฝากเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อตอนที่เตือนเกษียณอายุอาจจะ หกสิบ ปีคุณก็สามารถเอาออกได้ โดยที่ทำงานก็ให้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นการวางแผนในระบบระยะยาวของการเกษียณอายุ และเราก็ฝากเองด้วย และรัฐบาลเขาก็จัดให้เราด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเกษียณอายุ แต่คุณจะเกษียณได้ก็คือคุณ หกสิบห้า แต่มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้เราเริ่มหักแบบอัตโนมัติ เราสามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติแบบปัจจุบันแบบรวดเร็วได้โดยที่ไม่ต้องรอถึงอายุ หกสิบห้า และนี่ก็คือคำถามที่คุณต้องถามกับตัวเองแล้วค่ะว่าวันนี้เราจะเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้เริ่มตั้งแต่วันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ไปทำรายรับรายจ่ายแบบฝึก Latte Factor ที่หนังสือเล่มนี้เขาแนะนำ พูดง่ายๆก็คือให้เขียนพฤติกรรมในการซื้อของของเรานั่นเอง ทุกบาท และเข้าไปรายการวิทยุรายการหนึ่ง ผู้ดำเนินรายการพิธีกรเนี่ยก็ได้ถามผู้เขียนว่าต้องเขียนทุกอย่างเลยเหรอ ผู้เขียนก็บอกว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าต้องเขียนรายการทุกอย่างที่คุณซื้อผู้จัดรายวิทยุเขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่งี่เง่า แต่เขาก็ท้าให้ผู้จัดพิธีกรรายการเนี่ยว่าคุณลองไปเขียนเพียงแค่เจ็ดวัน แล้วคุณจะพบหน้าตาทางการเงินของคุณ สิ่งที่ผู้จัดรายการวิทยุที่เขาไปสัมภาษณ์นะคะ เขาก็ได้ปรากฏว่าเขาไปลองรับคำท้านั้น และเขาไม่ได้ติดต่อมา แต่ตัวผู้เขียนได้โทรกลับไป แล้วเขาก็ได้รู้ว่าตัวผู้จัดรายการเห็นพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองแล้วประหลาดแล้วตกใจว่าเขาหมดเงินไปกับการนั่งทานร้านอาหารหรู นั่งซื้อของหรืออะไรอย่างเยอะเลยต่อเดือน ซึ่งหมดไปเยอะมาก ทำให้เขารู้สึกและมองเห็นเลยว่า ตัวเขานั้นใช้จ่ายเงินไปกับอะไร ตัวคุณก็เช่นกันค่ะ ในวันนี้ถ้าคุณต้องการเห็นหน้าตาทางการเงินของคุณ คุณอยากเป็นเศรษฐีเงินล้าน คุณอยากเป็นทุกคนสามารถเป็นได้ แล้วเรารู้เคล็ดลับนี้ มันไม่ได้มีเรื่องราวที่แปลกใหม่ แต่เราอาจจะเผลอละเลยโดยไม่ได้ใส่ใจว่าพฤติกรรมในการใช้จ่ายเงินของเรา ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟค่าขนมหรือค่าอะไรต่างๆ มันทำให้เรานั้นสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลเมื่อเทียบกับระยะเวลา ห้า ปีหรือ สิบ ปี ถ้าคุณเริ่มฝึกแล้วอีก ห้า ปี สิบ ปี เราก็สามารถที่จะมีเงินตรงนี้ได้ เหมือนกับตัวอย่างที่เตือนได้เล่าไปในหนังสือเล่มนี้ตอนแรกนะคะ สำหรับวันนี้ตอนแรก อี พี แรกนี้เตือนก็นำมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังแบบคร่าวๆแบบนี้ ถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้ออ่านได้ และมาเจอกันใน อี พี ที่สองถัดไปนะคะว่าเรื่องต่อเรื่องราวต่อไปนั้นจะเป็นแบบไหนในการจ่ายให้กับตัวเอง มันเป็นแบบไหน หรือพิมพ์เขียวทางการเงินการลงทุนต่างๆ ในหนังสือเล่มนี้เตือนจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังใน อี พี สอง ใครอยากฟัง อี พี สอง พิมพ์สนใจข้างล่างนะคะนะคะ แล้วเตือนจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ ว่าเราจะสามารถนำไปใช้กับชีวิตเราได้อย่างไร วันนี้เตือนขอให้ทุกคนมีความสุขมีความมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติกันทุกคนทั่วหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ